สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ แอดจะพามาดู EP ถัดไป ตอนนี้เราได้ตั้งโต๊ะไหว้บรรพบุรุษนะคะ นี่อาหารที่โต๊ะจะมีหมูหันตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ หมูเห็ดเป็ดไก่ทุกอย่างที่เป็นมงคลนะคะ
ปีนี้เราต้องขอบคุณโควิดอีกครั้งแม่ที่เราได้มานะ
อันนี้เป็นลูกชายประจำต้นตระกูลนะคะในหัวใหญ่นะคะ อันนี้เป็นสะใภ้ใหญ่ค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้สะพ้ายใหญ่มาต้องมาไหว้เลย
อ่าสะใภ้นี่ เอาอีนกอยู่ไหนมะไออันนี้เป็นกุลินนะคะ เป็นดีเจอยู่นะคะยูทูบเบอร์นะคะ ตอนนี้บรรยากาศโดยรวมของตระกูลแช่ทองนะคะ ลูกหลานมากันครบแล้ว อันนี้เป็นหลานชาย
ท่านชายคนโต
คนโตนะคะ
ของตระกูล
ความความหวังของตระกูลนะคะอ่า
อันลิบหลีด้วย
อ่ะ
ใช่แล้วเพื่อนแล้ว
เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูพิธีไหว้กันนะคะ เดี๋ยวแอดจะถ่ายบรรยากาศโดยรวมให้อีกครั้งหนึ่ง